คำสำคัญที่สุดที่ขีดเส้นใต้คือคำว่าโอกาส ไม่เคยมีมนุษย์คนไหนที่จะไม่ทำผิดพลาด โครงการ Restart ก็คือเสื้อเหล่านี้ก็เย็บจากในทัณฑสถานหญิง ให้ผู้ที่ขาดโอกาสมีรายได้ทั้งอยู่ข้างในเรือนจำและนอกเรือนจำเนี่ย ความตั้งใจของเราเนี่ยอยากทำสิ่งที่เป็นธุรกิจที่มี Impact กับสังคมแบบจับต้องได้ จะไม่ทำแบบผักชีโรยหน้า สวัสดีครับ ผมวิศัลย์ วนะศักดิ์ศรีสกุลนะครับ เป็น CEO บริษัท WARRIX Sport จำกัดมหาชนครับ แบรนด์ WARRIX เป็นแบรนด์ที่ทำเกี่ยวกับเสื้อผ้าฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ และเราต่อยอดมาสู่เสื้อผ้าที่เป็นไลฟ์สไตล์นะครับ ที่มาที่ไปของโครงการ Restart นะครับ ก็เริ่มต้นจากที่ตัวผมเองเนี่ยเห็นราชทัณฑ์เนี่ยมีผู้ต้องหาที่พ้นโทษออกมา แล้วโอกาสในการหางานทำเนี่ย น้อยมีจำกัด พอโอกาสไม่มีเขาไม่มีรายได้เขาก็ไปทำผิดซ้ำคนที่อยู่ในวัยที่ควรจะมาเป็นวัยแรงงานทำงานสร้างผลผลิตให้กับประเทศ กลายเป็นต้องมาอยู่ในเรือนจำก็ทำให้ประเทศขาดแคลนทรัพยากรในวัยแรงงานเนี่ยมากขึ้นไปอีก ปัญหาสังคมนี้ก็วนเป็นลูปแล้วมันก็เป็นลูปที่ใหญ่ขึ้น ความตั้งใจของเราเนี่ยอยากทำสิ่งที่เป็นธุรกิจที่มี Impact กับสังคมแบบจับต้องได้ ได้โอกาสที่ดีนะครับจาก TIJ นะครับสถาบันการยุติธรรมแห่งประเทศไทยเนี่ยพูดคุยและสนับสนุน แล้วก็ให้เราได้เกิดโครงการร่วมกันกับทางกรมราชทัณฑ์นะครับ
สวัสดีค่ะวลัยลักษณ์ชุ่มชื่นค่ะผู้อำนวยการทัณฑสถานหญิงกลางค่ะพอเข้าสู่ระบบของเรือนจำแล้วเนี่ยนะคะทุกคนจะมีพื้นฐานเดียวกันเลยคือขาดอิสรภาพสิ่งที่เขากังวลก็คือการถูกตีตราและการถูกปิดกั้นจากสังคมวันที่เขาจะก้าวออกไปสู่สังคมอีกครั้งนั้นแหละค่ะคือโอกาสที่ดีที่สุดแล้วมันก็เป็นหัวใจของการแก้ไขฟื้นฟูให้กับน้องๆผู้ก้าวพลาดจริงๆรู้สึกดีใจค่ะที่ WARRIX ได้เห็นคุณค่าและให้ความสำคัญของการพัฒนาน้องๆผู้ก้าวพลาดทุกคนนะคะ
ก็คิดว่าอ่ะงั้นเราเริ่มจากสิ่งที่เราสามารถผลิตสินค้าออกมาขายได้ก่อนในเรือนจำมีความพร้อมอะไรบ้างขาดอะไรเราก็เติมเข้าไปเริ่มโครงการที่1เราก็เอาเศษแมสที่เหลือเป็นแมสใหม่เนี่ยดัดแปลงเย็บเป็นกระเป๋าผ้าตั้งชื่อโปรเจกต์นั้นว่ากระเป๋าปันสุขแล้วก็หลังจากนั้นเราก็เริ่มโครงการเสื้อตัวนี้โครงการ Restart เสื้อโปโลเป็นสินค้าขายดีที่สุดของบริษัท WARRIX นะครับ แล้วเราก็คิดว่าเราตั้ง1รุ่นเนื้อผ้า1แบบนะครับเป็นเนื้อผ้าที่ใส่สบาย
ขั้นตอนแรกก็คือเราคัดเลือกนะคะทีมน้องๆที่จะเข้ามาเรียนรู้ในกระบวนการก็คือ 1 เราเน้นจากกลุ่มที่เขาใกล้จะพ้นโทษ 2 กลุ่มที่เขามีความสนใจ 3 เขามีความถนัดหรือว่าเขาอาจจะมีพื้นฐานในการตัดเย็บเสื้อผ้ามาก่อนเพราะบางคนน่ะเขามีทักษะเขามีความรู้เขามีพรสวรรค์อยู่ในตัวนะคะจริงๆแล้วเขาสามารถที่จะยืนหยัดแล้วก็เป็นคนเก่งในสังคมได้
ก็คือตอนแรกที่มาก็หมดหวังสิ้นหวัง ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไป แต่พอเราได้มาฝึกทักษะตรงนี้ เราก็รู้สึกว่า ตัวเองมีกำลังใจขึ้น งานตรงนี้มันเป็นงานที่ทุกคนมองว่ายาก หนูเองก็มองว่ายากตอนแรก แต่พอเย็บเย็บไป พอเราเข้าใจงาน งานมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดค่ะ เราทำได้ ตอนแรกเลยทุกคนจะต้องทดลองทำทุกโปรเซสงาน แล้วก็ดูว่าเราถนัดด้านไหน สมมุติว่าเราเย็บปก เราก็ต้องดูว่าปกเท่ากันไหม วาดแบบเท่ากันไหม ส่วนโค้ง ส่วนแหลม คือทุกอย่างต้องเป๊ะหมดอะค่ะ เราค่อยๆทำกันไป ตรงไหนที่มันช้าเราก็ช่วยกันคุยกันแชร์ความคิดปรับเปลี่ยนคนทำให้เป็นอีกคนหนึ่งสลับช่วยกันค่ะ ชอบตัวเองในเวอร์ชันนี้นะคะ ก็คือชอบตัวเองที่ว่าเป็นคนใจเย็นขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองอะเก่งขึ้น ออกไปเราจะได้มี อะไรทำที่ ไม่ต้องกลับไปทำอะไรเหมือนเดิมแล้ว ก็คือว่ารู้สึกว่าตัวเองเก่งแล้ว ออกไปทำได้ค่ะ
ที่บอกน้องๆเสมอว่าจงเชื่อในศักยภาพและศักดิ์ศรีของตัวเองให้มากๆ แล้วก็ออกไปแสดงความสามารถให้เต็มที่ เมื่อนั้นแหละค่ะ สังคมจะอ้าแขนรับน้องๆ และน้องๆกลุ่มเหล่านี้ค่ะ ก็จะกลับออกไปเป็นคนที่มีคุณภาพในสังคม
แต่ในสังคมไทยเวลาเราพูดเรื่องนี้ออกไปก็จะมีทั้งด้านบวกด้านลบ คนที่เขาเป็นญาติพี่น้องของผู้ที่สูญเสีย มีทัศนคติไม่ค่อยดีกับการที่เราไปสร้างโอกาสให้กับผู้ที่กระทำผิด นะอันนี้เข้าใจได้ เหรียญมี2ด้านเสมอนะส่วนของเราเราก็ทำหน้าที่ภาคธุรกิจที่สร้างความยั่งยืนหนึ่งขา ในเรื่องของการสร้างอาชีพสร้างโอกาสทางรายได้ แล้วก็คำสำคัญที่สุดที่ขีดเส้นใต้คือคำว่าโอกาส ไม่เคย มีมนุษย์คนไหนที่จะไม่ทำผิดพลาดทุกคนเคยทำผิดพลาดหมดแต่ว่า คนที่ ได้โอกาสกับไม่ได้โอกาสเนี่ย มีชีวิตที่แตกต่างกัน MYWAY ของ WARRIX นะครับผมคิดว่าเรา เป็นแบรนด์ที่ตั้งใจจะสร้างแบรนด์แบบสุภาพบุรุษเรามีต้นแบบจากโลกของความ เป็นนักกีฬาเคารพใน ความเท่าเทียมกันของเพื่อนร่วมอาชีพหรือเคารพในกติกาของโลกกีฬาให้ความสำคัญในคำว่าโอกาส พนักงานที่ทำผิดแล้วก็ให้โอกาสเขาในการแก้ตัวเราให้โอกาสกับตัวเองในทุกๆวันที่เราตื่นเช้ามา แล้วเราก็ให้โอกาสกับผู้ต้องหาที่เขาอยู่ในเรือนจำที่เขาขาดโอกาสทั้งในขณะที่เขายังอยู่ในเรือนจำแล้วก็พ้นโทษออกมาแล้วเนี่ยให้โอกาสเขาในการที่จะมีรายได้คนที่ซื้อเสื้อ Restart ถ้าเข้าใจและเห็นปัญหาสังคมและคิดว่าเป็นส่วนร่วมหนึ่งในการแก้ปัญหาสังคมในเรื่องของอาชญากรรมทางสังคมได้เนี่ย ก็น่าจะอิ่มใจไปพร้อมๆกับการ ซื้อเสื้อหนึ่งตัวด้วย